สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ ชีวิตทุกวันนี้เนี่ยนะคะ แทบจะแยกไม่ออกเลยจากโลกดิจิทัล
ใช่ครับผม
โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ การพึ่งพาเทคโนโลยีมันพุ่งสูงขึ้นมาก
ครับ คนในอาเซียนเองก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกิน สี่ร้อย ล้านคนแล้ว
ๆ โห เยอะมากค่ะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์หรือ Cyber Security เนี่ย ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องปกป้องข้อมูลระบบต่างๆ จากการโจมตี
ครับผม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ พอเราพึ่งพามันมากขึ้น ภัยคุกคามมันก็เอ่อซับซ้อนตามไปด้วย
แน่นอนครับ
มีตั้งแต่แบบที่เราคาดไม่ถึงอย่าง supply chain attack ที่กระทบกันเป็นทอดๆ
ครับ อันนี้น่ากลัว
ไปจนถึงการหลอกลวงรูปแบบต่างๆ ที่แบบมันเนียนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยแกนหลักของการป้องกัน ถ้าเรามองในเชิงคอนเซปต์นะครับ มันก็วนอยู่กับหลักการพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า ซี ไอ เอ Triad
ซี ไอ เอ Triad
ครับผม C ก็คือ confidentiality การรักษาความลับไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล I คือ integrity ความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูล
อ่าฮะ
และ A คือ availability ความพร้อมใช้งาน คือระบบต้องเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเมื่อต้องการ
อ๋อ
หลักการเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้เองครับ แต่เป็นหัวใจสำคัญเลยในการออกแบบการป้องกัน
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มันคือพื้นฐานที่ต้องแน่นจริงๆ ซึ่งก็เห็นว่ามีความพยายามรับมือเรื่องนี้กันจริงจังนะคะ ทั้งระดับภูมิภาคอาเซียนเอง แล้วก็ในบ้านเราด้วย
ครับผม
วันนี้เราก็เลยจะมาลงเจาะลึกกันดูนะคะ สกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากเอกสารอย่างยุทธศาสตร์ความร่วมมือของอาเซียน พรบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของไทยเราเอง แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานอื่นๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมกันค่ะ
ใช่ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาเนื้อเนื้อที่น่าสนใจจากข้อมูลเหล่านี้ออกมา ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า เออ ในโลกที่มันเชื่อมต่อกันหมดแบบนี้เนี่ย เราเตรียมพร้อมรับมือภัยที่มองไม่เห็นตัวนี้กันยังไงบ้าง
งั้นเราเริ่มที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะคะ ยุทธศาสตร์อาเซียนล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ เขามีเป้าหมายเรื่องความมั่นคงไซเบอร์ที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
เป้าหมายหลักๆ เลยนะครับ คือเขาต้องการยกระดับความร่วมมือในภูมิภาค เพื่อจะสร้าง cyberspace ที่มันปลอดภัย แล้วก็ยืดหยุ่น
อืม
เพื่อให้รองรับกับเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังโตมากๆ ในอาเซียนได้ครับ เขาก็มีวางไว้ ห้า มิติหลักๆ นะครับ
ค่ะ
แต่มิติที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เรื่องความพร้อมทางไซเบอร์ กับการเสริมสร้างความน่าเชื่อถือในไซเบอร์สเปซ
ความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะสำหรับการค้าการทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ
จริงค่ะ
แล้วก็มีกลไกที่จับต้องได้ด้วย เช่น การตั้งอาเซียน CERT ขึ้นมา
อ๋อ CERT
ครับ เพื่อให้ประเทศสมาชิกเนี่ยแลกเปลี่ยนข้อมูลภัยคุกคามกันได้โดยตรงเลย
อืม
อันนี้ช่วยได้เยอะครับ
การแลกเปลี่ยนข้อมูลนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ยิ่งภัยมันซับซ้อน เปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลา
ครับผม
แล้วพอเราซูมเข้ามาดูในไทยล่ะคะ พรบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของเรานี่ วางกลไกรับมือไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ พรบของไทยนี่ก็สร้างกลไกหลักๆ ขึ้นมาชัดเจนเลยครับ อย่างแรกเลยคือมีคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือที่เราเรียกย่อๆว่ากมช
กมช นะคะ
ครับ ซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานเลยนะครับทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อศูนย์บัญชาการกลางกำหนดนโยบายภาพรวมกำกับดูแล
ค่ะ
อีกส่วนที่กฎหมายนี้เน้นมาก ๆ เลย คือการดูแลสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ หรือ ซี ไอ ไอ
ซี ไอ ไอ
ครับ พวกนี้คือระบบที่สำคัญมาก ๆ ถ้ามันล่มหรือถูกโจมตีเนี่ย ผลกระทบมันจะรุนแรงเป็นวงกว้าง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็อย่างเช่นระบบความมั่นคงของประเทศเอง ระบบบริการสาธารณะสำคัญสำคัญ การเงินการธนาคารนี่ชัดเจนเลย
อืม ใช่ค่ะ
การสื่อสาร โทรคมนาคม พลังงาน สาธารณสุขโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ครับ กฎหมายก็จะกำหนดเลยว่า หน่วยงานที่ดูแล ซี ไอ ไอ เหล่านี้ ต้องมีมาตรการป้องกัน แล้วก็รับมือเหตุการณ์ที่เข้มงวดเป็นพิเศษ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะว่า ทั้งระดับอาเซียน ทั้งระดับประเทศเรา ต่างก็ให้ความสำคัญกับการปกป้อง ซี ไอ ไอ นี้มาก
ใช่ครับ เพราะมันคือเส้นเลือดใหญ่จริง
ๆ มันเหมือนเป็นหัวใจของประเทศในยุคดิจิทัลเลยนะคะเนี่ย แล้วภัยคุกคามที่เอกสารพูดถึงที่มันแบบว่าใกล้ตัวเรามากๆเลยล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ๆ ที่ใกล้ตัวที่สุดเลยนะครับ ผมว่าหนีไม่พ้นอุปกรณ์พกพาทั้งหลาย สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตนี่แหละครับ
มือถือเรานี่เอง
ใช่ครับ เพราะเราใช้มันแทบจะเอ่อตลอดเวลาเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวโอนเงิน เข้าถึงข้อมูลสำคัญสำคัญ
จริงค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นช่องทางหลักที่ผู้ไม่หวังดีใช้โจมตีเข้ามา ไม่ว่าจะส่งมัลแวร์มาฝังเพื่อขโมยข้อมูล
อือหือ
หรือทำ phishing หลอกเอา password หลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ผ่านแอปบ้าง เอส เอ็ม เอส บ้าง หรืออีเมลที่เราอาจจะคุ้นเคย
อย่างในเอกสารอาเซียนก็มีพูดถึง supply chain attack ด้วยนะคะ ที่มันซับซ้อนขึ้น คือไม่ได้มาโจมตีเราตรงๆ
ใช่ครับ
แต่ไปเจาะระบบของคู่ค้าหรือผู้ให้บริการที่เราใช้อยู่ แล้วอาศัยช่องทางนั้นเข้ามา อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ อันนี้น่ากลัวมากเพราะมันอาศัยความไว้วางใจที่เรามีต่อคู่ค้า หรือระบบที่เราใช้อยู่
ค่ะ ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้เรื่องการตระหนักรู้หรือ awareness กับการมีสุขอนามัยไซเบอร์ที่ดีหรือ cyber hygiene ของเราแต่ละคนเนี่ย มันสำคัญมาก ๆ เลยครับ
สุขอนามัยไซเบอร์
ค่ะ
ในเอกสารอาเซียนถึงก็บอกเลยนะครับว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยมาตรการพื้นฐานง่าย
โห ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ เช่น การตั้งรหัสผ่านให้มันเดายากหน่อย การอัปเดตซอฟต์แวร์สม่ำเสมอ การไม่คลิกลิงก์แปลก ๆ ที่น่าสงสัย
เรื่องง่าย ๆ ที่เรามองข้ามกันบ่อย
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับทางยุทธศาสตร์อาเซียน ในมิติที่ว่าด้วยการสร้างความน่าเชื่อถือ trust และก็การสร้างขีดความสามารถ capacity building
ๆ ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับพรบของไทยด้วย ที่ก็เน้นย้ำให้หน่วยงานอย่างสกมชเนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างความตระหนักรู้เรื่องนี้ให้กับประชาชนด้วยครับ
สรุปแล้วจากการที่เราลองสำรวจเอกสารชุดนี้ดูทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องรับมือภัยไซเบอร์
ครับ
ทั้งแนวทางความร่วมมือในระดับภูมิภาคอาเซียน โครงสร้างกฎหมายในไทยเราเอง แล้วก็ภัยใกล้ตัวที่ทุกคนต้องระวัง
และหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าเอกสารทุกชิ้น สะท้อนตรงกันคือ เรื่องนี้มันไม่ใช่ภาระของใครคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
อือหือ
การจะสร้างโลกไซเบอร์ที่ปลอดภัยได้เนี่ย มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆ ฝ่ายเลยครับ ทั้งภาครัฐ เอกชน และก็ที่สำคัญมากๆ คือ ผู้ใช้งานอย่างเราๆทุกคนเนี่ยแหละครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็หมายความว่าการที่เราทำความเข้าใจภาพรวมเหล่านี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลได้อย่างรู้เท่าทันมากขึ้น
แน่นอนครับ
แล้วก็ป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ๆนะคะ
ครับผม ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
ในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วภัยคุกคามมันก็วิ่งตาม หรือบางทีวิ่งเร็วกว่าเทคโนโลยีอีก
ใช่ค่ะ เร็วมาก
การเรียนรู้เรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิต หรือที่เรียกว่า lifelong learning นะครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องที่น่าทำหรือทำก็ดีอีกต่อไปแล้วหรือเปล่า
อืม
แต่กำลังจะกลายเป็นทักษะจำเป็นสำหรับทุกคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในยุคนี้ไปแล้ว อันนี้ก็น่าคิดนะครับ